ไอ้ยะ เจอกันเช่นเคยนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะมีของดีมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ค่ะน้ำแบล็คเคอร์เรนต์นะคะบำรุงสายตาค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะดีค่ะฉันทานทุกวันนะคะนี่ค่ะตาฝ้าตาฟางตามัว มองอะไรไม่ค่อยเห็นเล่นโทรศัพท์มากๆโอ้ยรู้สึกเมื่อยตาล้าพักสายตาสักหน่อยแล้วก็มาทานอันนี้ชื่นใจค่ะนี่ค่ะขวดหนึ่งอันนี้เป็นหัวเชื้อนะคะขวดหนึ่งประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเราก็เอาไปใส่น้ำขวดลิตรได้8ขวดนะคะใส่ตู้เย็นแช่ไว้ก็ทานแทนน้ำกินแล้วสดชื่นค่ะกระปรี้กระเปร่านะคะร่างกายเราจะได้ดูดีนะคะสายตรงสายตาเรานะคะบำรุงเส้นผมเราให้นิ่มสลวยค่ะนี่ค่ะ แบล็คเคอร์เรนต์นะคะขวดหนึ่งแค่240เองเพื่อนๆถ้าใครอยากได้ราคาสมาชิกก็สมัครนะคะเปิดบิล150 PV แล้วท่านก็จะเป็นสมาชิกของสุเรียนและท่านก็ไปซื้อในราคาสมาชิกท่านก็จะได้ส่วนลดมีเงินเข้ากระเป๋าต่างหากถ้าคุณไปจับจ่ายใช้สอยตามห้างวิซีโลตัสไปซื้อข้างนอกคุณจะไม่ได้ส่วนลดนะคะเพื่อนๆอันนี้คุณได้ส่วนลดนะคะนี่ค่ะฉันก็ซื้อกินซื้อใช้ของฉันทุกวันค่ะนี่ค่ะหมดฉันก็ไปซื้อหมดฉันไปซื้อก็เหมือนเราไปซื้อตามท้องตลาดนะคะตามห้างบิ๊กซีโลตัสเราไปซื้อผงซักฟอกยาสีฟัน เจลอาบน้ำหมดเราก็ต้องไปซื้อใหม่หมดเราต้องซื้อใหม่อันนี้ก็เหมือนกันค่ะแต่อันนี้ของเขาเป็นของดีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนะคะดีดีสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆนะคะใช้ดีแล้วบอกต่อค่ะถ้าใช้ไม่ดีฉันไม่กล้ามาพูดนะคะอันนี้ใช้ดีแล้วฉันก็มารีวิวบอกต่อนะคะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆสายตาดูดีมันจะได้อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆดวงตาเรามีแค่2คู่เองนะคะเพื่อนๆใครรักดวงตาก็ดูแลดวงตาของท่านนะคะเพื่อนๆไปแล้วนะจ๊ะมีของดีมาเล่าสู่กันฟังไปได้เลยก็บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ